โรงพักไหนวะ โรงพักไหน โรงพักไหน
โคกสูงครับ
เมาใช่ไหม เมามาใช่ไหม ใช่ไหม
มาตามเมื่อคืนแล้วครับ
อะไร
พอดีเป็นงานศพ
กูผ่านไปแล้วรอบนึงตั้งแต่ตรวจความพร้อมอ่ะ มึงก็ไม่ออกมายืน กูตรวจไปแล้วรอบนึงตั้งพักนึงแล้วกูออกมาไม่มายืนด้วย กูก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับมาจะมาแวะดูว่ามันเป็นยังไง กูเขย่ากูยืนดูมึงตั้งนานแล้ว ยังไม่รู้เรื่องเลย จับบีบมึงก็ยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ขจรศักดิ์ ขจรเกียรติ ใครควบคุมเอง ใคร ฮะ
โทรศัพท์ หยิบโทรศัพท์ไหม